3. นาควิมาน ว่าด้วยวิมานที่เกิดขึ้นแก่หญิงผู้ถวายผ้าคู่หนึ่งแด่พระพุทธเจ้า พระวังคีสะเถระถามเทพธิดาองค์หนึ่งว่า 705 เธอประดับองค์ทรงเครื่องแล้ว ขึ้นคชสารตัวประเสริฐมีร่างกายใหญ่ ประดับแก้วและทองมีข่ายทองคลุมตะพอง ผูกสายรัดประคตทองไว้เรียบร้อย นั่งหลังคชสารเหาะมาที่นี้ 706 ที่งาทั้งสองของพญาคชสารล้วนมีสะโบกขรณีเนรมิต มีน้ำใสสะอาด ดารดาษด้วยปทุมชาติมีดอกบานสะพรั่ง ในดอกปทุมทุกดอกทุกดอกมีหมู่ดุริยเทพบรรเลงเพลง และมีเหล่าเทพอัปสรนี้ฟ้อนรำชวนให้เกิดความรื่นเริงบันเทิงใจ 707 เทพธิดาผู้มีอานุภาพมากเธอได้บรรลุเทวฤทธิ์ เมื่อเธอเกิดเป็นมนุษย์ได้ทำบุญอะไรไว้ เพราะบุญอะไรเธอจึงมีอานุภาพรุ่งเรือง และมีรัศมีกายสว่างไสวไปทั่วทุกทิศอย่างนี้ เทพธิดาตอบว่า 708 ดิฉันได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าที่กรุงพาราณสี ได้ถวายผ้าคู่หนึ่งแด่พระองค์ ถวายอภิวาทพระยุคลบาทแล้วนั่งอยู่บนพื้นดิน มีจิตยินดีในการทำอัญชลีแด่พระองค์แล้ว 709 อันหนึ่ง พระพุทธเจ้าทรงมีพระชวีวันดุจทองคำธรรมชาติ ได้ทรงแสดงทุกขสัจและสมุทัยสัจว่าเป็นสภาวะไม่เที่ยง และทรงแสดงทุกขนิโรธสัจ และมรรคสัจ ว่าเป็นสภาวะอันเป็นปัจจัยอะไรอะไรปรุงแต่งไม่ได้แล้วแก่ดิฉัน เพราะฉะนั้นดิฉันจึงได้รู้แจ้งชัดอริยสัจสี่ 710 ดิฉันถึงแก่กรรมตั้งแต่อายุยังน้อย เคลื่อนจากอัตภาพนั้นแล้วบังเกิดในหมู่เทพชั้นดาวดึงส์ มีบริวารยศ เป็นประชาบดีองค์หนึ่งของท้าวสักกะ มีนามว่ายสุตรา ปรากฏไปทั่วทุกทิศ นาควิมานที่3จบ